ครับเดี๋ยวเรามาดูข้าวโพด หลังนารุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กที่อายุห่างกันอยู่ประมาณสิบวันนะครับ ชุดนี้ใส่ปุ๋ยประมาณ เนื้อที่ประมาณสองไร่กว่า ใส่ปุ๋ยประมาณ สามสิบโลครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าสภาพดินเขาดีอยู่นะครับ หญ้านี่ใช้ ยา คุมหญ้านะครับคุมค่าไปในตัวนะครับฉีด ทับทั้งข้าวโพดทั้งหญ้าไปเลยนะครับหญ้าที่ต้นเล็กๆนะครับ จะเห็นว่า ตายเรียบนะครับ นี่ครับ การทำรุ่นนะครับทำรุ่นใช้ฉีดยานะครับ แต่ต้องฉีดขณะดินเปียกนะครับมีความชื้นนะครับดินมีความชื้น นะครับ ความชื้นต้องสูงหน่อยๆนะครับ จะดีมากนะครับและอยู่ด้วยนะครับ การคุม คุมหญ้าที่ได้ผลนะครับ ครับถือว่าข้าวโพด งามใช้ได้เลยนะครับ อยู่ที่จังหวะการให้ปุ๋ยด้วยนะครับ ก็จะมี เสียบ้างนะครับที่เขาไม่ขึ้นนะครับนี่ เป็นตามสภาพพื้นที่ที่เราทำพื้นที่ได้ไม่ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ขึ้นสวยมากครับ นะครับมันจะแตกต่างกันจากอายุสิบวันเดี๋ยวจะพาไปดูครับ ห่างกันสิบวันนะครับ เนี่ยครับ สิบวันนะครับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่ รุ่นแรกๆที่ปลูกรุ่นแรกๆนะครับ นี่ครับ เปรียบเปรียบเทียบกันนะครับ ช่วงห่างกันสิบวันนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ห่างกันสิบวัน นะครับสำหรับแปลงนี้ก็ถือว่าเร็วมากครับ นี่ครับ เดินจะไม่ไหวอยู่แล้วครับ แน่นเลย ก็ถือว่าการให้ปุ๋ยที่ได้ผลนะครับ ก่อนรดน้ำก็คือให้ปุ๋ยไปเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วรดน้ำตามนะครับ โดยใช้ระบบน้ำพุ่งนะครับ ใช้ระบบน้ำพุ่ง แต่ผมจะไม่วางทั้งแปลงนะครับ คือใช้ระบบการย้ายเอานะครับ ประหยัดต้นทุนครับ ประหยัดเซฟได้เต็มที่ครับ แต่ถือว่าข้าวโพดนี่ งามมากครับ นี่ครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อนครับ